อาจารย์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 วันนี้เรามาทำอะไรครับแชมป์เฮ้ยพอแล้วขึ้นเกิน วันนี้นะฮะเราจะมา
อ๋อ เราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีครับที่ได้ ยัง
ทำให้สวยๆดิ
ได้ ยัง
เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาใหม่สามเย
ได้ iPhone สี
้
่
ครั้งที่แล้วผู้โชคดีของเราเป็นผู้ชายรูปร่างกำยำหน้าตาหล่อใสปิ๊ง
ใช่
ใครเห็นแล้วนึกว่าเราเตรียมเอาดีเจที่ไหนมารับ
ใช่แล้วครับแล้ว
คราวนี้เป็นเด็กน้อยรูปร่างผอมบางและเป็นเพศตรงข้ามกับเราด้วย
นั่นก็คือเพศหญิง
ช้ำทำถวยพิเศษ
ก็มีก็มีก็มีหลาย ๆ คนนะครับที่ถามมาว่าโอ้ยยากมากๆเลยอ่ะทำไงจะได้อย่างเงี้ยคนแรกก็ทำสถิติไปแล้ว
อ่า ครับ
ได้กันกี่คนน่ะ
นั่นน่ะสิไปคุยกับเขาเลยดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเอาคนที่สองดีกว่า
ไปดูดีกว่าเขามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ได้ iPhone สี่ จากเราไปเป็นคนที่สองขอเรียนเชิญน้องสุดสวยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เดี๋ยวเฮ้ยไม่ต้องกระโดดแล้วชื่ออะไรครับผม
ชื่อน้ำค่ะ
ชื่อน้ำน้องน้ำเรียนอยู่โรงเรียนอะไรจ๊ะ
โรงเรียนอินบุรีค่ะจังหวัดสิงห์บุรี
วัน
โอ้จริงเหรอ
โอ้สิงห์บุรีก็ยังมาเอา iPhone สี่ จากเราไปได้เพราะฉะนั้นต่อให้คุณอยู่สุไหงโกลกคุณก็เอาไปได้ครับ
โอ้โห โอเคครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณน้องน้ำที่มาถึงกรุงเทพนะครับเดี๋ยวไปแล้วครับสวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง อ่ะไหนไหนบอกให้คนที่ดูคลิปนี้อยู่สิว่ามีเพื่อนกี่คนที่พาขึ้นยานได้สำเร็จ
สองร้อยแปดสิบเอ็ดคนค่ะ
สองร้อยแปดสิบเอ็ดคนใช้เวลาประมาณ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์เฮ้ยเร็วมากนะ
สองอาทิตย์เท่านั้น เฮ้ย
มีมีการแอบจ้างว่าแบบจ้างมาลงยานฉันฉันเดี๋ยวให้ยี่สิบสี่สิบมีป่ะ
ก็ให้เพื่อนคนละยี่สิบ
นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
เฮ้ย
ล้อเล่นค่ะ
พูดเล่น
เรื่อง
ล้อเล่น
อ่ะสุดท้ายฝากบอกอะไรเพื่อนๆทางบ้านที่กำลังเล่น
นี้อยู่เหมือนกัน
SEEDSPACE อยู่ว่าทำยังไงถึงจะได้ iPhone สี่ เหมือนกับเราจะได้มาคุยกับเราได้
ใช่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเขาด้วยสำหรับสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ
ค่ะก็โพสต์ลิงก์นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆ ว่าสู้ๆนะคะ อย่าท้อแท้พยายามต่อไปค่ะ เพื่อนหาไม่ยาก
เฮ้ยเพื่อนไม่ได้ไปรบที่ภาคใต้นะ อ่าเอาเป็นว่าก็พยายามขยันเล่นนิดนึง
ก็อย่าท้อแท้ ค่ะ
เอานี้ขอความจริงสุดๆจากใจสุดท้ายละก่อนจะให้ปล่อยกลับบ้านแล้วก็เอา iPhone สี่ ไปด้วย
อืม
ทุกวันนี้ในระหว่าง Facebook กับ SEEDSPACE เข้าดูหน้าไหนมากกว่ากัน
ซีสเปซ
นี
โห่
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ดีแล้วกัน
โอเควันนี้ขอบคุณน้องชนธิดาเดชารัตน์มากนะครับ
ครับ
ขอบคุณด้วย